เอาต่อไปจะสั่งให้วางช้อน ถ้ามีเสียงดังก็เอามาคาบไว้ใหม่ ทั้งหมดวางช้อน ยังมีเสียงดังอยู่นะ ยังมีเสียงดังอยู่ทั้งหมดคาบช้อน เอาดูดิว่ามันจะเงียบได้หรือเปล่า เอามือไขว้หลังไว้ วางช้อนให้ดีนะ ทั้งหมดวางช้อน นกหวีดครั้งต่อไปกอดฉากให้เร็วเดี๋ยว นกหวีดครั้งที่หนึ่ง อย่าให้มีเสียงดังเอาลงใหม่ๆครับให้เร็วกว่านี้ ให้เร็วอย่ามีเสียงดัง ครั้งที่หนึ่งระวัง เอาขออีกหนึ่งครั้งลงใหม่ๆ ต่อไปครั้งที่สอง ตบอัดลงไป ดังๆเดี๋ยวดิ ฟังเสียงนกหวีดดิครั้งที่สอง ยังมีเสียงกล่าวกันอยู่ ตั้งใจปฏิบัติครับ เอ๊ะทีเดียว ครั้งที่สอง ว่าเลยเป้าหัวตรงนี้ ตั้งใจตั้งใจครั้งที่สองระวัง เอา กล่าวคำขอบคุณข้าวดังที่สุดวันนี้เชิญ ดังกว่านี้ ดัง
เป็นของมีค่า ผู้คนบูชา มีมากนักหนา สงสารมันนา